All New Corolla Altis นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำขับดีมาก ๆ เลย รถทุกคันนะครับเราคัดคุณภาพเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะฮะและรถทุกคันนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับมีประวัติศูนย์ตั้งแต่หมื่นโลแรกให้ได้ดูกัน All New Camry 2.0 รุ่น G ครับคันนี้นะครับป้ายแดงเกือบล้านห้านะครับวันนี้ราคาเหลือแค่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออส มือ2นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ เพชรยนต์เนี่ยขึ้นชื่อแล้วนะครับ ในเรื่องของ <coughs> ขออภัยนะ <coughs> ขึ้นชื่อแล้วนะฮะในเรื่องของรถยนต์มือ2นะครับ เราเป็น dealer ใหญ่นะครับ ในย่านมีนบุรีเนี่ยเพชรยนต์เนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วนะครับสต็อกรถมากกว่า 450 คันนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาพี่ๆนะครับที่สนใจรถยนต์มือ 2 ทุกๆ คนนะครับทุกๆ รุ่นด้วยนะฮะให้ความสนใจรุ่นไหนเนี่ยเข้ามาคุยกันได้นะครับเข้ามาติดต่อกันได้นะอยากหารุ่นไหนสเปคไหนนะครับวันนี้จะไม่ได้มาขาย Vios อย่างเดียวนะครับจะพามาเดินดูนะฮะบริษัทเพชรยนต์เนี่ยความกว้างใหญ่ไพศาลนะครับแล้วก็ความรถเยอะเนี่ยมีมากมากหน้าหลายตานะว่ามีรถประเภทไหนบ้างนะครับอย่างโซนนี้นะฮะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่น้องๆนะฮะมารีวิวรถยนต์มือ 2 กันนะอันนี้ก็จะจอดเรียงไว้นะครับเนี่ย Yaris Ativ นะคันนี้รู้สึกจะไมล์แค่ 4,000 กว่าเองนะโฉมใหม่เลยนะครับปี 22 นะครับโซนฝั่งนู้นนะฮะก็จะเป็นรถกระบะ นะครับรถกระบะเยอะแยะอีกมากมายสักตรงนี้โซนนี้จะประมาณสัก50 คันได้ นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็รอรีวิวพวกอีโคคาร์ทั้งหลายนะฮะใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยทักมาได้เลยนะครับมาด้านิสสันนะครับซูซูกิก็มีนะครับหลายหลายคันเลยนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์นะผมเคยรีวิวคันนี้แยกเดี่ยวไปแล้วในช่องนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันให้ นะรู้สึกจะ 4,700เนี่ยนะฮะเลขไมล์ 4,700นะครับราคาอยู่ที่ 499,000 รถปี 22 นะฮะตัวเริ่มต้น 1.2 สปอร์ตนะครับสำหรับ Yaris Ativ นะครับตรงนี้ก็มีให้คุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้สอยเหมือนกัน นะครับถัดมานะฮะพามาชมกันนะเดินเล่นกันวันนี้นะครับ ให้มาดูบริษัทนะครับความน่าเชื่อถือนะฮะว่า เราเนี่ยขายรถยนต์มือสองมากว่า 23 ปีนะครับบริษัทมีความน่าเชื่อถือนะฮะซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยสบายใจได้นะครับเรามี warranty หลังการขายนะฮะมีบริการหลังการขายที่ดีนะครับให้คุณผู้ชมได้ไว้วางใจเลือกซื้อกับเรานะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเพชรยนต์ขายรถ 150 กว่าคันนะฮะการันตีเรื่องคุณภาพนะครับรถทุกคันในเกรด A นะฮะเราจะเด่นในเรื่องของ Camry Altis แล้วก็ Vios นะครับจะมีเยอะเป็นพิเศษเลยสำหรับ Altis Vios ทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นโซน Camry นะฮะ Altis เยอะแยะนะครับนี่แค่บางส่วนนะครับที่เอามาจอดโชว์ตั้งขายนะฮะเรายังมีในสต็อกอีกเพียบนะครับตรงนี้ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้เลยนะฮะถัดนี้ ถัดมาด้านนี้นะฮะเป็น Camry ปี17นะครับเป็นโฉมlast minor change นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Toyota Camry อยู่นะครับอยากหารถที่เป็น D segment นะรถขนาดใหญ่สักคันไว้ใช้งาน ก็แนะนำเหมือนกันนะครับสำหรับ Camry นะคันนี้จะเป็น 2.0G นะครับ 2.0G ปี 2017 นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ย Camry ของเรานะครับราคาจะอยู่ประมาณนะครับ600,000 ขึ้นไป นะครับ 629,000 639,000 อย่างคันนี้นะครับ 639,000 ปี 17 มาอยู่ที่120,000กว่าๆนะครับก็เป็นอีก 1 คัน 1 รุ่นที่น่าสนใจนะฮะไมล์แค่120,000กับรถ 6 ปี เฉลี่ยแล้วปีละ 20,000 หลักพันนะ 22,000 โลนะครับการใช้งานต่อปี ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับในราคา 639,000 ก็โอเคนะครับถัดมาด้านซ้ายก็เหมือนกันนะโซนนี้จะเป็น Camry ทั้งนั้นเลยนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจดูอยู่นะครับแล้วเตะตาว่าเอ้ยสีดำคันนี้โอเคนะทะเบียนนี้นะครับหรือจะเป็นสีบรอนซ์เงินฝั่งนี้นะครับ9994 ทะเบียนสวยด้วยตอง 9 เบิ้ลด้วย 4 อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ 2.0G นะครับราคาเนี่ยโอ้นี่ถูกด้วยนะครับ 619,000 บาท ได้ปี 17 นะครับแต่เลขไมล์ติดเลขไมล์เยอะไปนิดนึงนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 175,000 โลนะครับก็อาจจะมองข้ามไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราติดเรื่องเลขไมล์นะครับแต่รถทุกคันเนี่ยเรา warranty และการันตีในเรื่องของโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำกับสีกอไมล์มาอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันเดิมแท้ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับส่วนมากนะฮะจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับเรียกว่าถ้าเป็นแคมรี่นะฮะแล้วก็อัลติสเนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์ที่ 98% เลยนะฮะที่จะเป็นรถหน่วยงานนะฮะรถประมูลมารถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกนะฮะพี่ๆเลือกซื้อนะฮะ Camry Altis หรือ Vios เนี่ยกับบริษัทเพชรยนต์นะครับกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะพี่ๆจะได้รถที่มีคุณภาพไปใช้งานนะฮะได้รถที่มีคุณภาพไปใช้งานนั่นคือ 1 เลยรถเกรด A นะฮะโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับไม่กลับสีนะฮะไม่กอไมล์นะครับตรงนี้คือสบายใจได้เลยรถเรามีประวัติศูนย์ให้ดูตั้งแต่หมื่นโลแรก นะครับตรงนี้ก็สบายใจได้รถผ่านศูนย์มาตลอดนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บริษัทเพชรยนต์ขายรถได้ดีถึงเดือนละ 150 กว่าคัน นะครับและทำธุรกิจด้านนี้มานานกว่า 23 ปี นะครับถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มานานขนาดนี้นะครับต้องบอกแบบนี้นะกว้างใหญ่ไพศาลนี่แค่ส่วนเดียวของบริษัทสำนักงานใหญ่เท่านั้นนะครับด้านหลังเนี่ยไกลๆเนี่ยยังมีอีกโกดังนะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับหลังตึกนี้ไปนะฮะก็จะมีโกดังจอดรถอีกนะครับเดี๋ยวขยับมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะฮะโซนนี้ก็จะเป็น Camry ซะเยอะนะครับ Camry ซะเยอะ นะนี่ 9993 คันนี้ก็เป็น 2.0G เหมือนกันนะครับเลขไมล์เนี่ยน่าจะพอกันกับเมื่อกี้นี้ นะฮะอ๋อคันนี้เลขไมล์120,000นะครับราคาอยู่ที่ 629,000 ปี 17 เหมือนกัน นะครับปี 17 เหมือนกันนะคันนี้ดีกว่านะถ้างั้นนะครับมาดู 9993 ดีกว่าสำหรับพี่ๆที่สนใจ Camry นะครับ 9993 นะครับ ไมล์น้อยกว่า 9994 นะในเรื่องของเลขทะเบียนนะครับราคาแพงกันหมื่นเดียวเองนะฮะ 629,000 นะครับฝั่งนี้เป็น 2.5G นะครับตามเลขทะเบียนได้เลย 3387 นะครับจริงๆคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะแล้วก็เจ้าของบริษัทนะครับบอสผมเนี่ยเอาไปขับอยู่สักประมาณ 5,000 โลได้ นะครับเอาไป test ได้นะ 2.5G นะครับว่า โอเคไหมนะครับแล้วก็เอาจอดกลับมาคืนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยบอสบอกว่าโอเคผ่านนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 116,000 โลกับราคาที่ตั้งขายอยู่ 729,000 บาทเพราะว่าเป็น 2.5G นะครับถัดมาด้านนี้เนี่ยโซน Altis นะครับ Vios อีกเพียบเลยนะครับด้านนี้นะ Vios ระยองนะครับทะเบียนระยองเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ4902นะครับนี่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์นะฮะเพราะว่าช่วงนี้นะครับ Altis เนี่ยเพียบเลยที่เข้ามานะครับราคาถูกด้วย 439,000 บาทนะครับได้เลขไมล์ที่ 111,000 โล Altis นะครับ 1.6 รุ่น G นะฮะโฉมนี้เลยโฉม Minor Change นะครับ 1.6 รุ่น G นะครับพี่ๆ Altis โฉมนี้เป็นโฉมที่นิยมมากๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ราคาถูกนะครับคันนี้เป็นปี 2018 นะฮะเวลาพี่ๆดูรีวิวผมนะบิวเพชรยนต์เวลาผมถ่ายเนี่ยจริงๆผมมีอีกช่องหนึ่งที่เป็น Altis นะครับหรือว่า Camry เนี่ย search ได้เลยนะฮะจองตัดจบหรือว่า บิว Camry มือ2นะครับผมจะรวบรวมรถพวกแยกประเภทไว้นะครับช่องนี้จริงๆแล้วจะรวมในเรื่องของ Vios ไว้นะฮะแต่วันนี้มีโอกาสดีๆนะครับบรรยากาศยามเช้านะฮะเย็นๆนะผมมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้ดูความน่าเชื่อถือของบริษัท นะครับตรงนี้ก็ ดู Altis ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Altis อยู่นะครับก็จะได้ติดต่อผมมาได้เช่นเดียวกันนะครับ Altis ผมก็ขายเหมือนกันนะ ฮะ Altis กับ Vios เนี่ยผมจะค่อนข้างจะชำนาญเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเรียกว่าถ้าซื้อ Altis นะครับหรือว่าซื้อ Vios นะครับเลือกซื้อกับผมเท่านั้นได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับอย่าง Vios เดือนที่แล้วผมขายไป15คันนะเฉพาะ Vios นะครับขายไป15คัน Altis ไปอีก6นะฮะแบ่งๆกันไปนะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะฮะก็ว่ากันไปนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรุ่นไหนเนี่ยทักมาได้เลย Altis เรา คัดเกรด A คุณภาพแน่นอนนะครับรถหน่วยงานทุกคันเนี่ยเรียงจอดกันไปเป็นแถวเนี่ยก็ตามสภาพนะฮะว่า รถหน่วยงานทุกคันก็จริงนะคันไหนไม่น้อยคันไหนไม่เยอะนะครับตรงนี้ก็มาเลือกกันอีกทีหนึ่งนะมีให้เลือกเยอะในเรื่องของราคาก็จะถูกลงด้วยถ้าเกิดว่าไม่เยอะนะครับไม่150,000ไม่170,000ไม่200,000อย่างนี้นะฮะถามว่ามีไหมมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะเราไม่ได้ขายแต่ไม่น้อยนะไม่เยอะเราก็ขายนะครับแต่ก็ผมพยายามเลือกที่ไม่น้อยๆนะครับราคาจับต้องได้ให้พี่ๆได้รับชมกันซะส่วนมากนะครับจริงๆอยากได้ราคาถูกๆก็ลองทักมาได้นะพวกไม่เยอะมันก็จะถูกๆหน่อยอย่างเช่นรู้สึกผมจะขายไปคันหนึ่ง ไมล์200,000 กว่าๆนะประมาณ 210,000 220,000 เอาที่โฉมเนี่ย โฉมไม่ได้เชนเนี่ยกระจังหน้า2เส้นเนี่ย ขายไปราคา 399,000 นะครับได้อัลติสไปขับนะฮะราคาป้ายแดงเนี่ย 870,000 นะครับเราขายอยู่ที่ 399,000 ลดไปกว่าเกิน 50% นะครับประมาณ 55% เลยราคาห่างจากป้ายแดง นะก็จะการันตีเรื่องโครงสร้างนะครับรถทุกคันเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะประมาณนี้นะครับก็จะมีมากมายหลายตาช่วงนี้อัลติสเข้ามาเยอะแล้วก็ราคาได้ถูกด้วยนะครับเราขายพี่ๆนะฮะอยู่ที่ 439,000 เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 โลนะฮะไมล์ 90,000 ไมล์ 100,000 ต้นๆนะฮะราคาอยู่ประมาณนี้เลย 439,000 บาทสำหรับ Altis นะครับคัมรี่เนี่ยก็จะ ถัดมาทางนู้นอีกนิดนึงนะลืมเดินลืมนะฮะตัวโฉมใหม่เราก็มีให้เหมือนกันนะครับนี่เลย นะโฉมใหม่นะฮะ Altis นะครับคันนี้เป็น 1.6 รุ่น G เหมือนกันนะครับเป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับโฉมปัจจุบันคันนี้เป็นปี 2020 นะฮะแต่จริงๆโฉมเดียวกันนะครับอาจจะมีปรับเปลี่ยนออปชั่นฟังก์ชันเล็กน้อยขับดีมากเลยนะไออัลติสหน้านี้นะครับขับดีมากพวงมาลัยเนี่ยนิ่มมากนะช่วงลงช่วงล่างคือขับสบายมากนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 569,000 บาท นะครับปี 20 นะครับไมล์ 120,000 นะฮะ 569,000 บาทนะครับป้ายแดงก็ 900,000 นะ 890,000 870,000 นะครับประมาณนี้นะฮะก็ปียังใหม่อยู่นะครับราคาก็ยังไม่ได้ลงอะไรมามากมายสำหรับ อัลติสโฉมนี้นะแต่ขับดีจริงนะครับถ้าให้เทียบกันระหว่าง2รุ่นนี้นะฮะ ผมเชียร์ไปทางด้านนี้นะผมพูดตามตรงนะครับคือหนึ่งเลยไม่ใช่เรามองว่าใหม่กว่านะฮะแต่คือแพลตฟอร์มที่เขาสร้างออกมานะฮะก็ทันสมัยกว่านะฮะโครงสร้างช่วงล่างมันใหม่กว่ามันทำให้รถนุ่มกว่าระบบเลี้ยวนะฮะพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่ทำออกมาได้ดีกว่านะฮะทำให้ขับได้ smart กว่าเนียบกว่า นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ อัลติสบริษัทเพชรยนต์นะครับมีหลายคันนะราคาเนี่ยเริ่มต้นเลยนะฮะเอาแบบว่าไม่ เอาแบบว่ารถพร้อมใช้งานแล้วกันแบบนี้นะครับรถพร้อมใช้งานไม่โอเคไม่ประมาณแสนหมื่นนะหรือแสนหลักพันนะครับหรือไม่หลักหมื่นสัก 8-9 หมื่นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 439,000 บาทผ่อนฟรีดาวน์ได้ไหมรถทุกคันที่ผมไล่เรียงมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับเราเป็น top grade ของทุกธนาคารเนี่ยยอดจัดเนี่ยเราได้สูงที่สุดนะของทุกเต็นท์ของทุกธนาคารของทุกบริษัทเลยเราได้สูงที่สุดแล้วนะครับผมยกตัวอย่างอัลติสนะครับ ราคาที่เราขายอยู่ 439,000 นะฮะแต่ยอดจัดธนาคารได้ถึง 530,000 บาทนะครับมีช่องว่างระหว่างในเรื่องของ rate ราคาเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 100,000 บาทเลยทำให้พี่ๆฟรีดาวน์ได้อย่างสบายๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนพวก Vios นะครับคันนี้ก็เป็น Vios อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะแต่ผมมองข้ามไปนะผมไม่ค่อยได้ถ่ายรีวิวคันนี้ให้พี่ๆได้ดูนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยคันนี้ผมแยกเดี่ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นVios นะครับ 1.5G นะครับเป็น 1.5G เนี่ยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ดูก็รู้เลยนะครับไม่ต้องแบบว่าไปเดินดูใบสคบเลยนะเนี่ยนะครับ 369,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 147,000 โลนะครับที่ผมมองข้ามไปเพราะว่าอะไร ผมมองว่าปี 18 นะฮะแต่เลขไมล์ 147,000 โลนะครับผมมองว่าพี่ๆเนี่ยน่าจะ ไม่ค่อยอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์พี่ๆสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามีเลขไมล์ที่ค่อนข้างจะ ใน rate กลางๆและใน rate กลางๆและเกือบ 150,000 แล้วนะครับแต่ถามว่ารถมันใช้งานได้ไหมรถใช้งานได้ดีเลยครับ นะฮะไมล์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของ Toyota เลยผมกล้าพูดได้เลยนะ Altis ไมล์ 200,000 เนี่ยครับ smart smart เนียบๆเลยพวก Altis นะฮะ Vios ก็เหมือนกันนะครับทำออกแบบมาเนี่ยเครื่องยนต์ดูโอเหมือนกันเลยนะครับต่างกันที่ขนาดเครื่องยนต์นะฝั่งนี้เป็น 1.6 นะฮะ 1,600 ซีซีนะฝั่งนี้เป็น 1.5 นะฮะเรียกว่ามันเพียงพอกับการใช้งานนะครับแล้วก็เลขไมล์ขนาดนี้ไม่ถือว่าเยอะนะครับถ้าหารเฉลี่ยต่อปีแล้วจริงๆนะปี 18 เนี่ยผ่านมาแล้ว 5 ปีนะครับไมล์ 140,000 เนี่ยเฉลี่ยไปเลย ตกปีละประมาณ 25,000 นะครับเป็นการใช้งานปกติเลยเดือนหนึ่งประมาณ 2,000 โล นะฮะเดือนหนึ่งประมาณ 2,000 โล นะครับถือว่าเป็นการใช้งานปกติเลยวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่สักรอบ2รอบรอบครึ่งนะครับครบแล้วการใช้งานวันหนึ่งนะวันหนึ่งก็ตกประมาณ60 กว่าโลนะครับสำหรับ Vios รุ่น G มีเหมือนกันนะรุ่น G เป็นรุ่นรองท็อปนะครับด้านหลังเป็นตัว J นะฮะด้านหลังเป็นตัว J Vios ตัว J นะครับคันนี้ราคาถูกนะฮะคันนี้ตัว G นะฮะไมล์ 140,000 นะฮะอยู่ที่100,000ขออภัย 369,000 นะครับแต่ฝั่งนี้เป็นรุ่น J เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาเนี่ยเราตั้งขายที่ 339,000 ผ่อนฟรีดาวอยู่ประมาณ 5,700 5,800 คันนี้นะฮะผ่อนฟรีดาว 5,700 5,800 นะครับแต่ใครมองว่า ยังแพงอยู่เถิบมาด้านนี้ นะครับโฉม Gen 2 เราก็มีนะครับหน้ายิ้มหรือว่าหลายๆคนที่เรียกกันว่าขออนุญาตหยาบคายนิดนึงบางคนเรียกว่าเห็บหมา นะครับเป็นโฉมเห็บหมาหรือหน้ายิ้มคันนี้เลยนะ Gen 2 นะครับก็มีเหมือนกัน 259,000 นะ Vios ราคา 200,000 ก็มีให้ดูนะครับราคาเริ่มต้นไม่แพงนะฮะเนี่ยนะฮะ 200,000 คันนี้ 269,000 ไมล์แค่ 130,000 นะครับ 103,000 โลปี 12 นะครับ Gen 2 นะฮะตัว E 1.5 E นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว E เหมือนกันแต่คันนี้ไมล์เยอะนะฮะ9210 นะครับ Vios 1.5 รุ่น E นะครับไมล์อยู่ประมาณ 200,000 ได้นะคันนี้ นะฮะ ไมล์ 160,000 นะฮะ 169,000 นะครับไมล์เยอะนิดหนึ่งนะครับราคาก็ไม่ถือว่าแรง 359,000 บาทนะครับไม่ถือว่าแรงสำหรับรถที่ เกรด A โครงสร้างดีนะครับโครงสร้างเราเดิมทุกคันนะรถเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำตามที่ผมแจ้งไป นะฮะรถทุกคันประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับก็จะเถิบไปอีกหลายคันหลายรุ่นนะฮะสำหรับรถบริษัทเพชรยนต์ทางด้านนู้นนะครับไกลๆก็จะเป็นโซนของ Fortuner ทั้งหลายนะเดี๋ยวผมเดินพาไปดูไหนๆก็เดินแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็น Vios หลายรุ่นนะครับพี่ๆที่สนใจนะครับ Toyota Vios Camry หรือ Altis นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะรถเพียบเลยนี่รุ่น G นะครับใส่ล้อแม็กมานะฮะรถคันนี้จะเป็นรถบ้านนะครับโฉมนี้จะเป็นรถบ้านส่วนมากนะรถหน่วยงานจะเป็นโฉม Gen 3 ตัวลาดตัว Minor Change นะครับปี 17 ขึ้นไปเนี่ยรับประกันได้เลยว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรถ PPV รถกระบะบางส่วนนะครับด้านหลังเป็นรถตู้นะครับพี่ๆที่สนใจ รุ่นไหนเนี่ยติดต่อมาได้ วันนี้ผมมาเดินพามาเดินดูเล่นนะคันนี้นะปาโดนะครับปาโดรถบอสนะครับไม่ขายนะคันนี้รถบอสอ่ะนะครับก็จับประมาณนี้สำหรับ บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับด้านหลังเป็นโซนช่างนะไกลๆตรงนู้นเป็นโซนช่างก็จะ maintenance กันนะเดี๋ยวเดินแวบกันไปให้ดูนิดนึงนะ Honda ก็มีนี่ All New Camry มาจอดอะไรอยู่ตรงนี้ นะครับ All New Camry เราก็มีนะครับ All New Camry คันนี้เป็นปี 2020ขออภัยปี 2018 คันนี้ลืม นะครับ 799,000 All New Camry 2.0 รุ่น G นะครับมาอยู่ที่ 137,000 โลนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากแนะนำ พี่ๆที่หา Camry อยู่ นะครับ โฉมนี้นะ All New เนี่ยขับดีมากนะครับแพลตฟอร์มเป็น TNGA นะครับช่วงล่างเนี่ยทำมาใหม่ นะครับแล้วก็ All New ก็คือปรับโฉมใหม่หมดเลยนะฮะดูความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับรถเนี่ยดูหรูหรานะฮะหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับดูนะฮะดูมิติของตัวรถต่างๆนะครับสวยมากนะฮะ Camry รุ่นนี้โดยส่วนตัวแล้วยังอยากจะซื้อมาใช้เลยนะครับสวยจริงๆแล้วก็ขับดีมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะช่วงลงช่วงล่างเขาอัพมาใหม่หมดเลยสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับ 799,000 ได้ขับนะครับป้ายแดงอยู่เกือบ1.5 ล้าน นะป้ายแดงอยู่เกือบ1.5 ล้านนะครับวันนี้ 799,000 ราคาหายไป 50% พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาเลย All New Camry 2.0 รุ่น G ปี 2018 799,000 บาทนะครับ Jazz ก็มีนะครับด้านหลังก็ Jazz City อะไรต่างๆนะฮะนี่ Yaris นะฮะ Yaris คันนี้ก็ผมลงช่องไปแล้วเมื่อวานเองนะครับ Yaris คันนี้เองนะฮะด้านหลังนะก็จะเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันท็อปสุดเลย 1.2 นะฮะ Yaris 1.2 G Plus นะครับ Mobilio นะครับ Honda Mobilio ตัว RS นะฮะตัวท็อปเหมือนกันนะครับ Jazz นะครับเยอะแยะมากมาย Suzuki Ciaz นะฮะ Jazz นะครับเยอะนะฮะรถของทางเพชรยนต์นะครับด้านหลังก็จะเป็นโซน maintenance นะฮะโซนช่างนะครับ เนี่ยก็จะมีห้อยมีอะไรไว้ขึ้นเวลาเราดูแลลูกค้าเนาะนะฮะเวลาเราดูแลลูกค้านะครับก็ รถเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะมาล้างขัดสีโซนนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขึ้นห้อยเลยดูช่วงลงช่วงล่างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือ บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่นะวันนี้พามาเดินเล่นเดินทัวร์กันนะครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเสียงมันจะดังแล้วเขาจะใช้เครื่องขัดทรงขัดสีนะล้างอัดฉีดต่างๆก็จะอยู่โซนนี้นะครับโซน maintenance นะครับรถเนี่ยเราคัดเข้ามาเกรด A อยู่แล้วนะครับเราไม่ได้มีแบบว่าอุ้ยต้องมาเคาะพ่นสีโป๊นู่นนี่นั่นไม่นะครับรถเนี่ยสภาพเดิมเราซื้อมาเราแค่ล้างขัดสีเก็บงานที่แบบว่าเป็นริ้วเป็นรอยให้เล็กน้อยเท่านั้นเองเนี่ยมาแล้วนะฮะรถเข้าใหม่ๆก็ไล่กันมาแล้วนะครับเขาก็จะมาจอดเวลาเข้ามาใหม่ซื้อเข้าใหม่ประมูลเข้ามาใหม่ก็มาจอดดีก่อนเดี๋ยวให้เด็กๆล้างขัดสีทำความสะอาดนะครับคันไหนมีตำหนิพวกริ้วรอยนะฮะก็ส่งไปเก็บสีนะครับประมาณนั้นนะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ ใครสนใจรถมือ2อยู่สักหนึ่งคันไปใช้งานช่วงนี้กำลัง เข้าใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเผื่อจะขับรถกลับบ้านสักคันหนึ่งนะคุ้มฟ้าคุ้มฝนแล้วหรือว่าจะขนของเป็นกระบะนะฮะ ต่างๆนะหรือจะเป็นรถครอบครัวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายมากมายหลายรุ่น นะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเราเปิดมา 23 ปีนะขึ้นชื่อเรื่อง ในเรื่องของรถยนต์มือสองเนี่ยเราคัดเกรด A นะฮะโครงสร้างเนี่ยจะต้องไม่มีนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ไม่มีแน่นอนตรงนี้เรารับประกันนะครับ23 ปีที่ทำมาไม่ให้ชื่อเสียงเสียหายแน่นอนนะครับเลือกซื้อรถกับผมนะครับบิวเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากพี่ๆนะฮะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ช่องหลายๆช่องนะฮะที่พี่ๆได้เห็นในสื่อ YouTube นะครับ ที่เป็นบิวเพชรยนต์นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดรถยนต์มือสองนะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกคันนะฮะที่ผมรีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกันไว้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจยังไงโทรมานะครับ 085-536-6287 หรือ add ไลน์มาได้นะครับที่ก็เบอร์เดียวกันนี่แหละฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ